โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอะไร ดูซิ ว้าว Crf สองห้าศูนย์ L นะจ๊ะ อ่า วันนี้เราจะมา test ย้าย Crf หนักอยู่นะ เรื่องอยู่ ปึ๊บ ตัวกับผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าจะขับลำบากขนาดไหน ปึ๊บ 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 อ่า ตัวรถไม่ได้หนักมากนะ ก็ได้อยู่ ว่าไงเจ้าของเซ็นเซอร์หน้าด้วย <laughs> โอเค สักรอบมึงดิ เออเออ โอ้โห ขาแค่ยิงสองข้างอ่ะ มันมัน โอ้โห สุดยอด นี่ครับ เป็นไงเสียงเครื่อง เนี่ยลองรุดลองรุดหลุมนะครับว้าว รูดครับรูดครับ อุ้ยโคตรนิ่มอ่ะ นิ่มสัส เอาละ โอ้ย
โหยหาความรักความเมตตา
โอ้ย อือหือ โทษที
บอกแล้วมึงกำเบรกหน้าใช่ไหม
เออดิ
โอ้หักเลย
โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย